สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเรสิพาเฮ็ดอันบัวลอยน้ำขิงค่ะพี่น้องก่อนอื่นยายก็สิพาอั่น คั่วงาซะก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะคั่วงายายยายใส่งาดำพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง คั่วงาให้มันสุกพี่น้องสุกแล้วก็เอาไปปั่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คั่วสุกแล้วก็เอาไปปั่น นี่ค่ะพี่น้อง ปั่นแล้วยายก็สิเอามาผัดพี่น้องมาผัดใส่ ใส่น้ำพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ นี่ค่ะพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลพี่น้องเคี่ยวน้ำตาลให้มันละลาย บัดนี้เราก็จะเอางาลงมากวนใส่กันค่ะพี่น้อง งาที่ยายปั่นไว้หั่น นี่ค่ะเทใส่กันแล้วก็มาเคี่ยวใส่กันพี่น้อง ผัดพี่น้องบัดนี้ผัดจนมันแห้งเด้อค่ะพี่น้อง จนบ่ให้มันติดอันไม้พายเฮา คนนี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนมันเซาติดแล้วค่ะนี่ก็ต้มน้ำพี่น้องบัดนี้ต้มน้ำขิงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ต้มน้ำให้มันร้อนแล้วก็เอา ใบเตยใส่แล้วก็เอาขิงลงพี่น้อง นี่ค่ะ เอาขิงใส่ค่ะ นี่ค่ะต้ม หม้อเดือดๆนี่ต้มไปเรื่อยๆพี่น้องจนให้ขิงมันออกนะกลิ่นน่ะพี่น้อง จนให้มันออกกลิ่นออกอันนั้นมันสีมัน นี่ค่ะพี่น้อง ในระหว่างเฮาอั่นเฮารอน้ำขิงให้มันเดือดนั่นน้ำมันออกเฮาก็สิไปคั้นแป้งท่าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มาบัดนี้มาเบิ่งวิธีอั่นการคั้นแป้งพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องส่วนผสมของยายก็มีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็หยอดน้ำแล้วก็คั้นพี่น้อง คล้ายๆเฮาเฮ็ดบัวลอยนี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่อยหยอดน้ำ ใส่แป้ง แล้วก็ค่อยนวดนวดนวด หยอดทีละเล็กละน้อยพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง คั้นพอได้แล้วเราก็สิเอามาใส่ไส้ ไส้ที่เรากวนที่แรกหั้นพี่น้อง ที่ยายกวนไว้หั้น เอาไปห่อไส้พี่น้อง นี่ค่ะเอามาห่อไส้ค่ะ ห่อใส่ไส้งาดำที่ยายอั่นกวนไว้นะคะ เริ่ม นี่ค่ะพี่น้องเราก็ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ งาดำที่ยายกวนยายก็มาเฮ็ดเป็นก้อนไว้ อันนี้ก็มาเอาแป้งห่อค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องบัดนี้ เอาไปต้มค่ะบัดนี้นำไปต้ม นี่ค่ะนี่ ตัวอันบัดนี้เราก็มาเบิ่งน้ำตัวที่เราค้างไว้หั่นน้ำขิง หม้อมันเดือดแล้วค่ะพี่น้อง อืมแล้วล่ะค่ะพี่น้องบัดนี้ บัดนี้เราก็มาตักเอาเศษ เศษขิงออกค่ะพี่น้อง บัดนี้เราก็มาตัก เราก็มาปรุงนี่ตักอันนี้เศษออกค่ะพี่น้องนี่ เศษขิงนี่เราก็ไปเฮ็ดประโยชน์ได้เด้พี่น้องนี่ เฮ็ดต้มน้ำขิงกิน ให้อย่าไปถิ่มเด้อเอาใส่ตู้เย็นไว้ ตักเศษออกเบิดแล้วเราก็จั่งมาปรุงบัดนี้พี่น้อง นี่ค่ะบัดนี้ยายก็สิใส่น้ำตาล ใส่จักหน่อยพี่น้องแล้วแต่ความชอบของไผของมันว่าสิมักหวานหรือบ่มักหวาน นี่ค่ะรอให้หม้อเดือดอีกรอบเด้อค่ะพี่น้อง นี่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดือดแล้วค่ะบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้องขั้นตอนต่อไป ไปต้มบัวลอยค่ะพี่น้องบัดนี้ มีหลายขั้นตอนเด้พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องตั้งน้ำให้เดือด นี่ค่ะบัดนี้ เฮาก็สิเอาบัวลอยตัวที่เฮาปั้นไว้นั่นที่ยายปั้นไว้นั่น เฮาก็ลงไปต้มน้ำเดือดๆเฮาก็เอานี่ลงนะคะนี่น้ำกำลังเดือดพี่น้อง นี่เฮาก็เตรียมลง นี่ค่ะเฮาก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนี่ หม้อเดือดๆนี่ ถ้าสุกแล้วมันสิลอยขึ้นมาพี่น้องถ้ามันสุกมันสิลอยขึ้น เป็นก้อนใสๆ นี่ค่ะหม้อกำลังเดือด เดือดบุดบัดบุดบัด อันนี้เฮาก็ตักเบิ่งพี่น้อง เฮาก็ตักเบิ่งเฮาย้านมันติดหม้อติดก้นหม้อเนาะค่ะเฮาก็ คนเบิ่ง เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆว่ามันสุกหรือบ่สุก นี่ค่ะลอยขึ้นแล้วค่ะพี่น้องนี่ นี่คือเริ่มสุกแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่สุกแล้วค่ะ เริ่มตักออกน้ำค่ะ นี่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง มาตักเสิร์ฟเด้อค่ะบัดนี้ พี่น้องก็มาก็มามากินนำยาย ยายเสิร์ฟเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง เอฟ ซี ยาย นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ นี่เอาน้ำขิงลงใส่พี่น้องบัดนี้เอาบัวลอยใส่แล้วก็น้ำขิง ลงน้ำ บัวลอยน้ำขิงค่ะ แต่ว่ากินร้อนๆเด้อพี่น้อง เวลาเรากินเราสิกินเวลามันร้อนจั่งหอม หอมขิงพี่น้องหอมงาดำ มามามาซีมนำยายเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน หาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะโลดติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขออย่าข้ามโฆษณายายเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีค่ะ